มาเด้อมาเด้อกินข้าวเที่ยงอวลอยไปอติดจู้เอาัเน่ยดูเนาะอามี่าจะได้เจ้าหรงานจะได้เจ้าหระ บายดี Friday, FC ทุกคนยินดีตอนรับเข้าอสู่อซองเมตีิสไปบ้านสวนเด้อจ้า <c oughs> วันนี้ก็มาพบก,กับเมติคนะือเก่าแล้วทุกคนเนาะเฮาสิมาเลาะสวรรค์ได้เมนบ่เนาะเขาติดรถมาน้ำปูน้ำยาเนาะเพราะว่าเพื่อนเอารถมาแปลงเขาขี่รถมาแต่ดงเห็นมาสองคันเนาะทุกคนเนาะทีแรกเมติว่าสิบัได้มา,อา,าอเอาลปปันบัวเชียวเอารถไปแปลงกับพ่อได้เพื่อนบอกเขาเแ้า,านี่แม่กับว่าสิไปน้เอา่าวเมตีสิอยู่กับไพซันไม่ยากกันเลย เอาแามีไปน้ำหลักกันเลยมาตีกติดนั้นโอเคนะทุกคนเนาะมื้อนี้บ่ฮู้ว่าสิเพิ่นสิพาไปไสหรือว่าเฮ็ดหยังแน่แต่ว่าที่แน่ๆก็คือเอารถปาจิโร่ขาวนี้ไปแปลงอีเท่าน้องเท่าอีเท่าขาวน้องเท่าขาวเนาะมันสิไปอยู่เวียงจันท์ได้เพิ่นนี่ออืสิเอาเพิ่นไปไสอยู่เวียงจันท์ปาจิโร่วีหกไปอยู่เวียงจันท์พอะขี่ทํามือมาเฮาขี่อันนี้มาหาก็ฮอดอีนี่หาก็ฮอดบังนึงนี่ตอนนี้อยู่เฮือนแม่หมีเดลอ ไปเอืนนะ้อนแน่เอื้อยพูนน่ะเอ้ยมาเวือนยาฒนธรรมของแม่ตาเนะนาะทุกคนเนาะเม่มีนี่เอื้อยเอื้อนเลยหลงหายเอื้อยปะมูยักจกะโกรดดิหาหดชมเจ้าเลยเวียก่อนเนาะรู้วสิไปหาอา่าะไรจังเนะาะเบิ่อไปจังหวังเบิ่งตัวจริงเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าเพื่อนสิเอารถไปแปงสักก้อนอารันสนนิไปกระพองเขาที่ท่าเฮือนเม่มี่นะทุกคนเนาะไปหาเอื้อยปะไปทุกคนไปหาเอื้อนะอน,อน,น้องเลย วากัน้องที่บาิบไปบายจังไบริเทนนาให้ตากระโดดหนเอฟซีนลอย่าลืมนะาเดอน้อยๆเก็บไปๆคู่ไหมเนาะคูดาอาเมีรป้าผมเหนเนาะ บ่แม่าเราจะหาเจ้ามาเราจะเราจะเอาหลานยืนกับบฮยเลยิเมืนเาสีเอากาแฟหรือชาเขียวบ๊วกาแฟแล้วบวกินอ่ะนะดาเขี้ด้าือกาแฟไปหาเบวันกาแฟนดีเนี่น่นอสวัสดีจ้า ระเบนมันม่มเบนกนหานกาแฟผมก่อนของแคบไนไม่มีนี่กาแฟยี่ห้อนี่วะดูอะไฟหกเบนด้วนีส Special อีกแกะอันนี้ซ u p e r Dark กของรอยสัางของรอยางของคนเล่านี่บ่ของไทยเออขวใหม่ๆที่กัน เขาเอามาขวดตื่มบดเลวัไดบดเลยบดเลยบดืมอยัรัวดตื่มให้มันหอมบอยมันหอมอยู่แล้วโกติจะเผ็ดจากชอแม่นสองชอตระดไม่นึ่งตอไปสีชอนี่คือกันอะไรเากินหน่สองสามกาแฟก็ไรมาปุ๊บเลยปุ๊บนึงจับอ จัามากบ่มากเนาะจนมีเป็นของตัวเองฟ้าแต่ก็เดือนละหมื่นบาทได้กินกาแฟนะเขาไปซื้อกันเลยกินข้าวกินกาแฟเดือนละหมื่นบาทเนาะชี้แม่ลูกกินแล้วก็ออกเพื่อนแล้วก็ไปซื้อขนมนั่งอีกสองปีเลยได้ผลพอแบบซื้ออองประหยัดขึ้นเนาะผกออกไปกินกับมากินกาแฟกับประหยัดเนี่ยเบิร์ตแต่สองล้านแบบนี้เดือนหนึ่งฮะเออใครเนี่ยนะาสองหมื่นกับสองล้านก็จะหกล้านกับสองล้านเออหมื่นหนึ่งเนาะแม่อลไร เล่ได้ตู้นกอนเขาก็มีเลยค่ะมีตู้นกอนอีกนกอนมันแบบนกอน่นำออต้นกอนเพินนกกรอนเองนำหัวเสียาแฟนะออฮะนมี่า่าฮ่าฮ่าน่าฮ่าั่าล่า้า่าฮ่า่า่าฮ่า่า่าฮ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 ่่าฮ่าฮ่าาฮ่าาฮาอ เจ้ายันน้องบคือเจ้าบอนกกนกำลังเรียมน่ะมวนอีกเอ้เอเห็นดีเอฟซีบอกว่าถ่ายดูดูเน่ถ่ายอามีดูดูเน่กินีบเพิ่นกับจอกมอกะดิเปลี่ยนชุดเลยติงติงตึงบอเย็นดู้กอามาแพงนอกกันเลยนะแพงนอกกันเลย ไปบึงพอนอนบนเทปยัสองพันนาทีเอ้อชิบึงเ้อได้มาแล้วเนอะทกอร่อยไม่ซ้ำจำสเตยเป็นสไตล์แบบอ่ายังวลาตีต้นดีบเพรมมลิตันลาเต้ก็ใส่อต้งใส่้ง้อย่างเ้ไม่ได้มันอาบอกคาคาปูชิโน่ได้เนี่ยคาปูชิโน่มันออกค์คมเลยเอ่าเจ้าน้าลี่ วันนึงพอแล้วที่นี่จะมาวันสสตปุ๊บเป็นพ่อมีโอ้มื่อกี้ันจอกมันสิหน่อยมเนี่ยเเมเพนอเป็นจอกหน่อยิพกอนอ่าจอกิอนก้อนหน่ยแล้วมันกอ่าเอตานีค้างวลาููููเอตีลังกามานี่ผูบ ่าองยู่วค่ะแมีอยู่อยู่บ่เลยเนาะอยู่บ่เออเอามาเฮียกันอะแรงขอขาอาปลาไปกันเลยลาไปกัเลยกาอไปสกดอะไอย่างเงีะแม่ขกี้ไปก่อนเด้ออ่าขัดรายการเอ้าเอาหัวนั่นหรแก่างไหนกินนี่นี่ปันฟีก็ซื้อ จับย่องเลยนะลูกเอ้ยเด้เอ็นเดนี่นี่กินนี่จเลยใจวะวใจวะเฮ้ยดไนกินนี่จังหัวอันเด้อันเนอะว้าว่อ่ะเราอะเสวยเายารวยวะลู มักคือโมอาะลยมักคืโมอาคืโมอาห็นได้ผมยาวปะโมอาโมอาดือเลยถึงซอมเห็นไหมไมช่างนี่อาหารบ่ายสามโมงคเนาะ ไม่มีเป็นเจ้ามือเดี๋ยวจะไปทางไหนล้วไปจ่ายเงินค่าโริสารสหมี่มันมุ้งเฮ็ดออกมีโทรมาย่างเลยค่ะผลิตกีมเลยอยู่หนาเงินมันเป็นโพลเฮ็ดโกูมาดีก๊อามาเด้อมาเด้อกินข้าวเที่ยงอส่วนปล่อยไปจิ๊บจั๊าเฮียดูนะอามีงานจะได้เจ้าปุ๊ แะเดงอมด้วยแคเดผู้คนก็พอดีมาอืฮอผมมีโทรเรียนอีกได้เศษห้าก็พอซื้อเนอะเสนห้าหนึ่งได้นะเด้กเศห้าสิ่พันสองร้อยบาทเนาะ อะไรคูณม่มีเป็นเจ้าภาพมาเนี่ยเจ้าภาพบอกแม่เจ้ามือได้เจ้ามือสร้างเอาได้นี่เป็นเจ้าภาพสร้างมานี่นะกินฟุ้งเลยคูมาแล้วพอกินอยู่บนนันกินกว่านี้มาจจามาจจาข้าวเปียกฮะว่คันนาจิตไทยเขาต้มไก่ทอดคนเขากระสีแด้กลับเลยเด้อได้สั่งขยะมาฝากมาเท่าเนาะของสาส์จิปกี ไม่ถึงร้อยบาทเลยประมาณห้บบาทห้าสิบห้าบทจะกลับแล้วพอฝนก็จะตกแล้วจ้าจุกๆอไม่ได้ไปลอยเลยลอยนะมาอยู่อิน้เอาเอามานี่จริงเลยทุกาพเดได้ทำไมที่เขาเอมนี่ไซส์แบบนั้นเลยเขามม่เอาความสามวงสาม่วงพามากระเพองกระฟ้าเมืองนั่นนะทุกคนคือพามาใส่เดียวได้สรุปแล้วามานี่เขาจึงยูเฮือนไม่มีคครกินข้าวมยังไม่ยังไม่ยังไม่ยังไ่ยมงมมงเ ปอปลาเฮือนบ่อร้ายนะมาพากันมาพีเบิร์ดเดชมันชิมือมันชิคัมมันชิคัมเพื่อดูเบลเดินทางตอนข้าเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวพาไปนะเป็นอยังลมกันอยู่เนาะแมวช่ว,วยชีเวอริสโบเวร์เลยแมวเป็นอย่างไรอลิสตัวจริงเนาะตัวจริงหรืเปล่าเดินทางออกมาจาก หาเฮิรนไม่มีเนาะบอทันิวิศวันมาคากันอยู่นี่อนเป่าจีนเห็นอย่างน่เนาะถอยออกถอยเขาถอยเข่าออกจะได้อายชิไปนะหรือชิถอยลังคากากันอยู่นี่ชิบนาทีเลยมีรับท่าละเดี๋ยวอจะสุดใจห้อนจะสุใจห่ทางหลังอีกตันปอดเขานี่แหละมันมีแต่รถเท่าดอก กันอื่นก็มีในตั้งนั่งรอจะเยขาก็เต็มจ้าติดคือการข้าก็มีมู่ติดอยู่เด้นี่ยนะเลี้ยวเขานี่เดนยไปให้เลี้ยเขานี่ทางนี้โบแน่ใจว่ามันสิมสดมันบ่มีให้ยูเทิร์นเลยในตอนนี้รถมันอาจจะเต็มเด้นะเชิเร์แล้วนะเด้เขาแล้วเลยเดยถ่ายประมาณชิบนาทีเดย์แล้ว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 อ่ะโอ้ยไอ้เบาวจีนเอ้ยเียไอ้เบาวเวียน ไปมาเนี่ยคอยได้คอยก่อนแค่สังคมเลยบัวเพาซิงกันไปบัวเพาโอ้ยใจวิววิวรถกระล้ายทีเดียวเนี่ยรถจำซุขของกันก็อีกกล้ออกไม่ได้อีกใครเห็นจะไปพุ่นเจ้ากไปเกี้ยวพุ่นกระจักชิบชิบไปทุกคปลายทางตรงเห็นคือก้าวจ้ามีรับจุ๋ยมีซิวบ้า คนตัดภาพมาตอนนี้เฮาก็ไดฮอดดงหินแล้วเด้อฝนตกนุกคนอยู่ดงหินฝนตกแหงๆหนึ่งแต่ว่าอยู่สวนบริตกนะข้ามาน้ำทางแบบยังแหงอยู่พอดีมาฮอตดงหินกับฝนเศร้านุกคนเนาะสำหรับคลิปนี้เฮากะซาไปกินข้าวเฮือนไมหมี่น,นนะุกคนเนาะทำอิดว่าสีไดท่ารถท่าอีย่างดลไม่ต้กะชีได้ไปเลาะซื้อเครื่องซื้ออ,อย่างแต่ว่าบริไปเละาะใส่เลยแล้วก็ไปนั่งกินข้าวเฮือนไมหมี่กินแล้วแล้วก็พากันออกมาเนาะทุกคนเนาะคลิปนี้เฮากะสีบ่มีอย่างเล่นนรงเนาะ แต่ละคลิปนี้ฮ่าก็จะขออนุญาตปิดเนาะทุกคนเนาะฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามมิติเนเตอที่สำคัญก็คือบ่งโฆษณาสอยแน่เพื่อให้ฮาเอาตังมาซื้อแปมเปิด์เนาะลุงเนาะแปมเปิดกับชื้นนมเห็ดน่ารักดูเห็นน่ารักยังไงโอเคเนาะทุกคนเนาะบายบายเจอกันคลิปหน้าเด้อ